ค่ะ จะมาขับร้องนะคะในกรอนพระราชดำรัสค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ไปเต้น ตื่นเต้นหลายปะ
ทั้งหลายนี้
ต้องคุณโฮไปครับ
ทั้งหลายนี้สาธุดีทาวา
เป็นบ้าเลยนะ
ร้อนสาธุดีทาวายกลอง แด่องค์พระผู้ทร แด่องค์พระผู้ทรเป็นคำก่อนสารา พันเป็นคำก่อนสาราพาน ราชกิจพระองค์มี ราชกิจพระองค์มีทุกทิศที่ทรงบู บานทุกทิศที่ทรงบุกบาน เหนือใต้ทั่วเขตคาน เหนือใต้ทั่วเขตคานไม่ทรงวันต่อพอง ไทยไม่ทรงวันต่อพองไทย ทรงประทานโครงการหลวง ทรงประทานโครงการหลวงให้เราปวงประชา ให้ให้เราปวงประชาไทย ดับทุกข์และพ้องภัย ดับทุกข์และพ้องภัยน้ำพระไทยเหลือค่า นาน้ำพระไทยเหลือค่านา โครงการป่ารักน้ำ โครงการป่ารักน้ำยาแฝกช้ำตามเชิ ม หายาแฝกช้ำตามเชิงผา ป้องกันการชาพา ป้องกันการชะพา ให้พานาเขียวคา สี ให้พานาเขียวคาจี ไรนาสวนพา สม ไรนาสวนผสมน่าชื่นชมโครงการ นี้น่าชื่นชมโครงการนี้ ทำเกษตรแบบพอดี ทำเกษตรแบบพอดีมีรายได้พอเลี้ยง ตัวมีรายได้พอเลี้ยงตัว ผู้ฟ้าพระราชินี ผู้ฟ้าพระราชินีทุกทิศที่เสด็จ ทั่ว ทุกทิศที่เสด็จทั่ว ถ้าจะทุกที่มืดมัว ถ้าจะทุกที่มืดมัวทุกครอบครัวสะดู ดี ทุกครอบครัวสะดูดี มีสุศิลปาชีพ มีสุศิลปาชีพเป็นปาทีปที่สูง สีเป็นปาทีปที่สูงสี ฝึกฝนอาชีพดี ฝึกฝนอาชีพดีทุกทิศที่นิยม ไทยทุกทิศที่นิยมไทย หากตายอย่าลีเผา ผ้าตายาลิเผาเครื่องทองใหญ่เนื้อใส ใส เครื่องทองใหญ่เนื้อใสใส อีสานนั้นเส้นใหญ่ อีสานนั้นเส้นใหญ่ทอผ้าไหมมัดมี ตามทอผ้าไหมมัดมีตาม ทางสองทรงลำบาก ทางสองทรงลำบากแสนเหนื่อยยากทุกทั่ว ยามแสนเหนื่อยยากทุกทั่วยาม ทรงเพื่อชาวสยาม ทรงเพื่อชาวสยามทั่วเขตคามได้อยู่ดี ทั่วเขตคามได้อยู่ดี ทรงยาพอฟ้าหลวง สมยาพอฟ้าหลวงแม่ฟ้าปวงประชา ชี แม่ฟ้าปวงประชาชี แต่สองสาดูดี แต่สองสาดูดีทุกทิศที่ทวาย พรทุกทิศที่ทวายพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เยาวชนบ้านเม่น ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
พี่น้องเอ๋ยกราบลาแล้วจบสรพันไวยสากร ปีนาพุ่นจังมาพอพบกัน ฉันสิอาสาคนหาสรพันมาไหวอ่าน เอาจากหันจากนี้มาให้ได้อ่านสอน เป็นจังใดพวกฉันร้องมานี่มีดีอยู่แน่บอ ขอให้นักป่าเจ้าแนะนำบางแน่เด้อ พวกดิฉันสรพันยังหน่อยสิขอค่อยแก่โตไหม คงสิได้พบพ่อหากบุญคอยอยู่ยัง พี่น้องเอ๋ย
ครับพี่น้องครับ เป็นไงครับ สนุกไหมครับ ไพเราะไหมครับ สวยงามไหมครับ